ทักษะ หรือความสามารถเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยการฝึกฝน ต้องอาศัยการทำบ่อยๆ แล้วก็ ต้องผ่านการลองผิดลองถูก หรือว่าผ่าน ความล้มลุกคลุกคลาน มันถึงจะ พัฒนา จนมีความคล่องแคล่วว่องไว อย่างเด็ก ทารกเนี่ย จะให้เขา เดินเป็นเนี่ย เขาก็ต้องนะฝึกเดิน แต่ก่อนก็เดินไม่เป็นหรอกคลานอย่างเดียว และระหว่างที่ฝึกเดินก็อาจจะมี ล้มเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่า พอล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามเดินต่อ ถ้าทำงี้บ่อยๆเนี่ย ก็จะล้มน้อยลงแล้วก็เดินได้ มั่นคง ต่อเนื่องจนกระทั่งในที่สุดก็เดินเป็น มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แล้วมันก็เป็นวิธีเดียวนะที่จะทำให้เด็กเขา เดินเป็นได้ อย่าว่าแต่คนเลยนะ สัตว์อย่างเช่นหนูเนี่ย สมมุติเราให้ เขา ปล่อยเขาเข้าไปในเขาวงกต และในนั้นเนี่ยมันมีเนยหรือมีถั่ว มีอาหารที่หนูชอบเนี่ยอยู่อีกมุมหนึ่งอีกปลายห้องก็ได้หรือว่า ปลายเขาวงกตเนี่ย ทีแรกเนี่ยหนูมันก็ใช้เวลานะใช้เวลานานกว่าจะหาเจอ ตอนใหม่ๆมันก็ไปผิดทาง หลงทางบ้าง แต่ถ้าหากว่า เปิดโอกาสให้หนู ทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย เช่นพอมันหาเจอแล้วทีแรกก็ใช้เวลานานหน่อยอ่ะ ครั้งต่อมาก็ปล่อยเข้าไปในเขาวงกตอีก มันจะมีความชำนิชำนาญมากขึ้นแล้วมันก็จะหา เนย หรือหาอาหารได้ไวขึ้น เจอได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะโอม พอปล่อยมันเข้าไปในเขาวงกตนะมัน สามารถจะวิ่งตรงเข้าไป จน พบ ของกินได้โดยที่ ไม่มีการหลง หรือว่า วิ่งผิดทางเลย ให้การเจริญสติมันก็ แบบนั้นเหมือนกันนะ การที่สติของเราจะ ว่องไว เห็นความคิดได้เร็ว หรือว่ารู้ทันอารมณ์ได้ฉับไวเนี่ย มันก็ต้องผ่านการฝึกฝน ผ่านการปฏิบัติ ผ่านการทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่จริงเราไม่ต้องทำอะไรมากนะเพียงแต่ปล่อยให้สติเขาทำงาน ใหม่ๆเนี่ยกว่าจะรู้ทันความคิด หรือเห็นอารมณ์เนี่ยมันก็ใช้เวลานะ คิดไป 7-8 เรื่องแล้วนะ เผลอไปเป็นวรรคเป็นเวรแล้วเอาถึงค่อย เห็นความคิดหรือค่อยรู้ตัว ว่าหลงไป แต่ถ้าเราให้โอกาสกับสติ ทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ เขาจะไวขึ้น เขาจะ เห็นอารมณ์เห็นความคิดได้ไว จากเดิมเนี่ยคิดไป 7-8 เรื่องถึงค่อยรู้ตัว ตอนหลังนี่ แค่คิดเรื่องแรกเรื่องเดียวไม่ทันจบเลยอ่ะรู้ซะละ เราไม่ต้องทำอะไรมากนี่เพียงแต่ให้โอกาสสติทำงาน เหมือนกับเราปล่อย หนูให้ไปหาอาหารเนี่ยในเขาวงกตเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไร เพียงให้โอกาส กับหนู ถ้ามันได้โอกาสทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะ หาอาหาร ได้เร็วได้ไว และตอนหลังเนี่ยแม้จะย้ายอาหารไปไว้ อีกที่หนึ่ง มันก็สามารถจะหาได้เร็วเหมือนกันเพราะว่า เหมือนว่ามันรู้ทาง เราไม่ได้ไปทำอะไรกับ หนูตัวนั้นเลย เพียงแต่ว่าให้โอกาสมันทำบ่อยๆหาบ่อยๆหาบ่อยๆสติก็เหมือนกันนะ การเจริญสติเนี่ย มันก็คือการให้โอกาสแก่สติในการทำงาน ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยเปิดโอกาสให้สติทำงานเท่าไหร่ เพราะว่าเราทำอะไรก็ไม่รู้ เรามัวแต่ไปสารวน อยู่กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือว่า ปล่อยใจให้อยู่ในความหลง ไม่เคยที่จะเปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน อย่างจริงจัง การเดินจงกรมการสร้างจังหวะเนี่ยหรือ การทำสมาธิภาวนาด้วยวิธีอื่นรูปแบบใดก็ตามเนี่ย มันคือการให้โอกาสกับสติ เราไม่ต้อง ไปทำอะไรนะกับสติ นะเพียงแค่ให้โอกาสแก่เขา จริงอยู่นะใหม่ๆเนี่ยกว่าจะ รู้ทันความคิด โอ้มันใช้เวลา เราก็ต้องนะอดทนรู้จักอดทนรอคอย อย่าใจร้อน ต้องวางใจนะ วางใจในสติว่าถ้าเขา ได้มีโอกาส ทำงาน บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย เขาจะนะ ทำงานได้เร็วขึ้น รวดเร็วปราดเปรียวมากขึ้น แต่บางคนเนี่ย ที่จริงส่วนใหญ่ก็ได้ที่เป็นนักปฏิบัติเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีความไว้วางใจสติ แล้วก็ทนไม่ได้นะที่ว่า สติมันทำงานช้าเหลือเกิน นะกว่าจะ รู้ตัวหลงคิดไปก็ คิดไป จมเข้าไปในความคิดนี่ บางที 10-20 นาที หรือว่าไหลไปกับความคิด 7-8 เรื่อง 10 เรื่องเข้าไปแล้ว ทนไม่ได้นะ ว่ามันทำไมทำงานช้าแบบนี้ ปล่อยให้ความคิดมันรกหัว ในหัวมีแต่ความคิดโดยที่สติไม่ได้ทำอะไรเลย อยากกันนั่นเลยนะ คอยดักจ้องความคิดดีกว่า ถ้ามันโผล่มาเมื่อไหร่ก็ จัดการกับมันเลย หลายคนก็ใช้วิธีเนี่ยคอยดักจ้องความคิด ไม่ไว้ใจสติว่าถ้าให้โอกาสเขาทำงานเนี่ย ก็จะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ใช้วิธีทางลัดนะคอยดักจ้องดูความคิด หรือมิฉะนั้นก็ บังคับจิตให้มัน อยู่กับ จดจ่ออยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าเพ่ง เช่นเพ่งที่มือเพ่งที่เท้าบังคับมัน มันจะได้ไม่คิด เพราะว่า ถ้ามันคิดทีไรเนี่ย ฟุ้งกระเจิงเลย จะหวังพึ่งสติให้ทำงานก็หวังไม่ได้อันนี้เรียกว่าไม่ไว้ใจสติ แล้วก็กลายเป็นว่าไม่เปิดโอกาสให้สติทำงาน เราต้องมีความไว้ใจนะ แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานของเขาเหมือนกับที่ นักวิทยาศาสตร์ปล่อยหนูให้ไปหาเนย แล้วก็ดูมันนะ ด้วยความเชื่อว่า ถ้ามันทำบ่อยๆมีชั่วโมงบินเยอะๆเนี่ยมันก็จะ ทำงานได้ดีขึ้นไวขึ้นฉลาดขึ้น สติเราบางทีมันก็เหมือนกับหนูนะคือเขาต้องการโอกาส ก็ต้องการชั่วโมงบิน ถ้าเราปล่อยสติทำงานนะ โดยที่ไม่ใจร้อน นะ ใหม่ๆเนี่ยสติจะแม้จะงุ่มง่ามเชื่องช้ายังไง ปล่อยให้ หลงเข้าไปในความคิดเป็นวักเป็นเวรนะไม่เป็นไร ทำใหม่ นะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ระหว่างที่เดินจงกรมสร้างจังหวะนี่แหละ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ทำงานได้ไวขึ้น จะเอความคิดหรือจะเออารมณ์ได้เร็วขึ้น เพราะว่า ได้ฝึกได้ทำบ่อยๆ ก็เหมือนกับเด็กนะกว่าจะเรียนกว่าจะเดินเป็นเนี่ยมันก็ต้องล้มลุก บางทีก็คลุกคลานเลยครั้งแล้วครั้งเล่า สติก็เหมือนกันใหม่ๆมันก็ ทำงานช้าผิดพลาด แต่นั่นเพราะว่า ก็ไม่ค่อยได้ฝึก เนื่องจากเราไม่ให้โอกาสเขา ให้ลองมองดูนะว่าการเจริญสติเนี่ยมันก็คือการเปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน ไม่ต้องไปบังคับจิตไม่ต้องไปทำอะไรกับความคิด มันจะคิดก็คิดไปนะ แล้ว ให้สติทำงาน ให้สติไปตามหาความคิดเอาเอง แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะ คนเราเนี่ยชอบควบคุมบงการ เราจะไม่ค่อยนะ ปล่อยให้อะไรต่ออะไรมันทำงานของมันเอง ถ้าหากว่าสติทำงานไม่ทันใจก็ พยายามไปกดข่มความคิดพยายามไปดักจ้องความคิด หรือว่าพยายามห้ามคิด ด้วยการให้จิตมันไปเพ่งอยู่กับอะไรสักอย่าง อันนี้ส่วนหนึ่งเพราะมี ความเข้าใจว่าไอ้การที่ มันมีความคิดมากๆนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี มันทำให้จิตไม่สงบ ก็มาปฏิบัติก็เพราะอยากให้จิตสงบไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจิตมันไม่สงบเพราะมีความคิดเยอะก็ ทนไม่ได้ ต้องจัดการกับมัน ไอ้ความคิดที่ว่า ความคิด ถ้ามีเยอะๆนี่มันไม่ดีเนี่ยนะ อันนี้ก็ เป็นความคิดที่ผิดนะ เพราะว่าที่จริงแล้วมันก็มีประโยชน์อยู่ หลวงพ่อพุธเล่าว่าเนี่ยเคยไปอุปถาก หลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่เสานี่ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นเลยทีเดียวนะ พระอาจารย์มหาบัวเนี่ย ยกย่องหลวงปู่เสาว่าเป็นพ่อพระกรรมฐานอีสาน หลวงปู่มั่นนี่เป็นอาจารย์ของพระกรรมฐานมากมายนะ แต่ว่า คนไม่ค่อยรู้ว่าเนี่ยหลวงปู่มั่นเนี่ยมีอาจารย์คือ หลวงปู่เสา หลวงพ่อพุทธท่านเล่าว่าวันหนึ่งขณะที่อุปถากหลวงปู่เสา ท่านก็เปรยๆขึ้นมาว่า วันนี้จิตข้าไม่สงบเลย มีแต่ความคิด หลวงพ่อพุธแปลกใจนะ ขนาดหลวงปู่เสานี่ จิตยังไม่สงบอีกเหรอ ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ย จิตฟุ้งซ่านหรือไงครับอาจารย์ หลวงปู่เสาไม่ตอบนะแต่ท่านบอกว่าเนี่ย ถ้าให้จิตมันนิ่งสงบนี่มันไม่ก้าวหน้านะ หลวงพ่อพุธนี่ฟังแล้วก็ ไม่เข้าใจนะ ถ้าให้จิตมันสงบ มันก็ไม่ก้าวหน้า ในความเข้าใจคนทั่วไปเนี่ยจิตมันสงบถึงจริงๆเรียกว่าก้าวหน้า จิตต้องสงบถึงจะก้าวหน้าปฏิบัติแล้วจิตไม่สงบจะเรียกว่าก้าวหน้าได้อย่างไร แต่จริง หลวงปู่สาวท่าน ทรงตั้งใจที่จะบอกว่าเนี่ย ในการที่มีความคิดผุดขึ้นมาในจิตเนี่ย มันก็ เป็นเครื่องฝึกนะของสติ ถ้ามีความคิด อยู่เรื่อยๆเนี่ยสติมันก็เติบโตเพราะว่า มันได้ทำงาน หรือยิ่งกว่านั้นคือว่าการที่มีความคิด เยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ เพราะว่า ความคิดเหล่านี้มันมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้มันมาเพื่อแสดงสัจธรรมให้เห็น ในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา มันแสดงให้เห็นนะถึงว่า สภาวธรรมนะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันมาเพื่อให้เห็นว่า นี่แหละคือสภาวธรรม นะ ที่ เป็นของมันเอง มันมาเพื่อให้ จิตได้เรียนรู้ เพราะนั้นถ้าไม่มีความคิดเลยเพราะไปทำให้จิตมันนิ่งสงบเนี่ย ก็ไม่ก้าวหน้าเพราะไม่เกิดการเรียนรู้ คนหลายคนเนี่ยก็ คงจะแปลกใจเหมือนกับหลวงพ่อพุธนะว่าโอ้ขนาด หลวงปู่เสานี่ จิตท่านยังมีความคิดเยอะเลย ทั้งที่ท่านเป็นอาจารย์ระดับปรมาจารย์เลยนะ มีด้วยเหรอจิต ไม่สงบ อันนี้มันก็เป็นธรรมดานะของสังขาร ที่มันปรุงแต่งความคิด การที่มีความคิดมากไม่ใช่ปัญหา อยู่ที่ว่า จะมีท่าทีอย่างไรกับความคิดเหล่านั้นนะ แค่เห็นว่ามันเป็นสภาวะที่ปรากฏให้เห็น ว่าสิ่งต่างๆมันเป็นเช่นนั้นเอง นะ มองความคิดเหล่านั้นแล้วมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ เรียกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง หรือว่า ได้เห็นนะ ไตรลักษณ์ที่มันได้แสดงออกมา อย่างนี้ก็ทำให้จิตก้าวหน้านะ งั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้นะว่าไอ้การที่ มันมีความคิดเกิดขึ้นมาในจิตมากๆนี่มันไม่ใช่หมายถึงว่า เป็นสิ่งเสียหาย ตรงข้ามนะถ้าไปทำให้มันหยุดนิ่งสงบเนี่ย บางทีอาจจะทำให้อาจจะกลายเป็นการหน่วง จิตไม่ให้มีความก้าวหน้าก็ได้ งั้นถ้ามันจะมีความคิดเกิดขึ้นมา ก็ไม่เป็นไร ดีซะอีกนะ ให้สติได้ทำงาน หน้าที่ของเราคือเปิดโอกาสให้สติ ได้ทำงาน โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับสตินั่นเลย แค่ให้โอกาสกับเขา อาจจะมีตัวช่วยบ้างนะ ตัวช่วยก็เช่นว่า ปฏิบัติในที่ที่มัน ไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครมมาก ไม่มีภารกิจการงานมาก ไม่มีสิ่งร่อเร้าเย้ายวน หรือว่าสิ่งกระตุ้นมากมาย อันนี้มันจะช่วยทำให้ความคิดเนี่ยมันไม่ออกมาเร็วไม่ออกมาแรง มันก็ เป็นโอกาสให้สติได้รู้ทันได้ไวขึ้นเร็วขึ้น หรือว่าการที่เรามีอิริยาบถ มีรูปแบบบางอย่างเช่น สร้างจังหวะหรือเดินจงกรมเนี่ย ก็เพื่อให้จิตเนี่ยนะมัน ได้มาฝึก รู้กายก่อน ไอ้ความการเดินเคลื่อนไหวไปมาหรือยกมือสร้างจังหวะเนี่ย ในแง่หนึ่งมันก็ เป็นการ เช็คในตัวนะว่า <coughs> เรามีความรู้สึกตัวไหม ในขณะที่เดินในขณะที่ยกมือ เพราะถ้าเรามีความรู้สึกตัวเนี่ย มันจะรับรู้ถึงการเคลื่อนของร่างกายไม่ว่า แขนขาหรือลำตัว ถ้าไม่รู้สึกเมื่อไหร่ว่ากายเคลื่อนไหวนั่นแสดงว่าลืมตัวละ ถ้ารู้สึกเมื่อไหร่ ว่ากายเคลื่อนไหวอันนี้แสดงว่าใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวมีความรู้สึกตัว นะแล้วก็มีสติอยู่กับตัว มันเป็นเครื่องเช็คได้นะ แล้วก็มันก็เป็นจุดพักพิงให้กับจิตด้วยเพราะว่าถ้า ไม่มีกายเป็นจุดพักพิงเนี่ย มันก็จะ เที่ยวเรื่อยเปื่อยนะ มันก็จะระเหเร่ร่อน ฟุ้งหนักเข้าไปใหญ่ ซึ่งก็ ทำให้สติทำงานลำบาก แต่ถ้าหากว่ามีจุดพักพิงนะให้จิตมั่ง มันก็จะแวบไปเป็นครั้งเป็นคราว และพอแวบไปเมื่อไหร่ก็สติก็ทำงาน ออกไปทำงานทันที อีกอย่างนึงคือว่าความรู้สึกตัวเนี่ยนะหรือความรู้สึก ว่ากายเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ เป็นเครื่องช่วยให้สติทำงานได้ดีเพราะว่าเวลาใจลอย ถ้าเกิดว่า มันมีความรู้สึก ว่าตัวขยับเท้าเขยื้อน มันก็จะรู้สึกตัวได้เร็ว สติก็จะมาเห็นความคิด หรือว่ารู้ทันอารมณ์ได้ไว เหมือนกับว่าความรู้สึกตัวเนี่ยหรือความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวเนี่ยมันไปสะกิดให้ จิตเนี่ยกลับมามีสติ นะ มันก็เหมือนกับเวลาเราใจลอยแล้วมีคนมาแตะไหล่มาแตะแขน ทันทีที่รู้สึกว่ามี คนมาแตะไหล่แตะแขนเนี่ย มันจะรู้สึกตัวขึ้นมาเลยใจที่มันไหลลอยไป มันจะเกิดมีสติ นะเรียกกลับมา ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้อยู่กับเนื้อกับตัว อันนี้เราเป็นเรียกเป็นตัวช่วยให้สติได้ทำงานได้ดีแต่หลักๆคือ เราให้โอกาสเขาโดยที่ไม่ต้องไป วิตกกังวลว่า ทำงานเชื่องช้าเหลือเกิน นะ รู้ทันได้ช้าเหลือเกินอยากกันนั้นเลยนะ สติไม่ต้องทำอะไรแล้วฉันจะทำเองนะฉันจะดักจ้องความคิดฉันจะ บังคับจิตไม่ให้คิดนะ ต้องไว้ใจสตินะ ไว้ใจว่าเนี่ย ถ้าให้โอกาสเขาทำงานอย่างอิสระ เขาจะพัฒนาได้ไวขึ้นเร็วขึ้น เนี่ยเราก็เป็นเพียงแค่ ผู้ สนับสนุนนะส่งเสริมให้สติทำงาน เราทำมากไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าสติเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเสียทีเดียว เวลาเราระลึกได้เนี่ย ระลึกได้ ว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ซึ่งเป็นงานของสติเนี่ย ให้เราสังเกตนะว่ามันระลึกได้เอง อย่างเช่นนะ กำลัง ทำอะไรอยู่เพลินๆก็นึกขึ้นมาได้ว่า อีก15นาทีได้เวลาสวดปาฏิโมกข์แล้ว ลืมไปเลยนะว่า วันนี้มีสวดปาฏิโมกข์ แต่จู่ๆมันนึกขึ้นมาได้เอง ถามว่ามันนึกขึ้นมาได้เองได้ยังไงไม่รู้ แต่สติมาทำงานเอง นี่เป็นงานของสัมมาสติเลยนะ คือระลึกได้เอง กำลังสวดมนต์ทำวัดอยู่แล้วใจลอย เสร็จแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่านี่กำลังสวดมนต์นะ ใจที่มันกำลังนึกถึงบ้านนึกถึงงานการต่างๆมัน กลับมาเลย ถามว่ามันระลึกได้ยังไงไม่รู้ แต่มันนึกขึ้นมาได้เอง การระลึกนึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง ก็เหมือนกับสติเนี่ยนะที่จะมาเห็นความคิดเนี่ยมันก็เห็นเองนะ เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชามันได้ไม่สามารถจะอาศัยเจตนาได้ มันไม่เหมือนการระลึกเรื่องราวในอดีตนะ เราสามารถจะใช้เจตนาได้ความตั้งใจ เจตนานึกเช่น ถามว่า เมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์สมใจ พูดเรื่องอะไร หรือเมื่อเช้านี้เรากินอะไร นะ ถ้าเราตั้งใจนึกสักหน่อยนะมันก็จะนึกออก อันนี้เป็นเรื่องของการระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอดีต อาศัยเจตนาได้ ความรู้ที่เราเรียนมาบางทีก็ลืมไป แต่พอตั้งใจนึกสักหน่อยมันก็ออกมาได้ แต่ว่าความระลึกได้ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน มันออกมาเองมันนึกขึ้นมาได้เอง มันไม่อยู่ที่เจตนา รวมทั้งการรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์เนี่ย มันรู้ทันของมันเอง มันไม่ใช่ว่า อาศัยเจตนาหรือความอยาก มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือนะ การควบคุมบังคับของเรา แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ พัฒนาได้สนับสนุนได้ด้วยการให้โอกาสสติทำงาน ก็หลังระหว่างที่ภาวนาระหว่างที่เดินโยกมใจมันลอย โดยที่เราไม่ไปบังคับจิตไว้ให้ไม่คิดอะไร ให้โอกาสกับ ให้อิสระกับจิตที่มันจะคิดหรือไม่คิดก็ได้ แต่ถ้ามันคิดเมื่อไหร่นะ สติ ออกมาทำงานทันที แน่นอนนะใหม่ๆก็ช้า กว่าจะรู้ทันความคิดแต่ว่า ถ้าให้โอกาสเข้าบ่อยๆก็จะทำงานได้ไวขึ้นไวขึ้นเหมือนกับเรา ให้โอกาสกับ นักกีฬาหน้าใหม่ให้เขาลงสนามบ่อยๆพอเขาลงสนามบ่อยๆลงสนามบ่อยๆเขาก็จะมีทักษะมากขึ้น นะ เขาเรียนรู้ได้เอง สติก็เหมือนกัน อย่าว่าแต่สติเลยนะแม้กระทั่งหนูเนี่ยมันก็ สามารถจะ เรียนรู้ของมันเองได้ นะในการ หาอาหาร ที่ถูกซ่อนเอาไว้ ถ้าให้เวลามันให้มันได้ทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะทำได้ไวได้เร็ว ให้เราต้องไว้ใจนะไว้ใจสติ พอเราไว้ใจสติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ไปบังคับจิต นะ ไม่ไปดักจ้องไม่ไปเพ่งไม่ไปห้ามคิด ให้อิสระกับ จิตที่มันจะไหลลอยไปคิดนั่นคิดนี่หรือไหลลอยไปตามความคิด และเมื่อมีความคิดเกิดขึ้นนั่นแหละนะ สติก็จะได้ทำงาน อย่าไป รู้สึกแย่ที่มันมีความคิดเยอะนะ บางคนเนี่ย ภาวนาไป ไม่นานนะ มีประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่พอ ภาวนาไปโหความคิดมันเยอะเหลือเกิน ก็บ่นแล้วทำไม ฉัน จึงมีความคิดเยอะแบบนี้ ทั้งที่ ปฏิบัติได้ก็แค่ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่วัน นะ แต่ไปคาดหวังแล้วว่ามันต้องจิตมันต้องสงบ ลืมไปว่าจิตมันก็เป็นอนัตตานะมันไม่อยู่ในอำนาจการควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นมันจะ มีความคิดเกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมดา และที่จริงมันก็ไม่เป็นเรื่องเสียหาย มันก็เป็นของดีนะถ้าหากว่าใช้มันให้เป็น หรือมีท่าทีที่ถูกต้องกับมัน ก็อย่างที่หลวงปู่เสาว่าเนี่ย ถ้าจิตมันนิ่งสงบนะมันก็ไม่ก้าวหน้า นะ ลองไปพิจารณาดู คำนี้เพื่อเท่านี้นะ